เมื่อเวลามันหมดลงไม่อยากจากก็ต้องจาก อยากอยู่ต่อแค่ไหนก็ต้องไปสองเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากจริงๆ
สอง
และก็รับรู้ได้เลยว่าตากับยายเขามีความสุขมากๆ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ เพราะว่าต้องพาพี่ทอมไปเที่ยวด้วย เขาไปพักร้อนนะเนาะ จะให้เขาอยู่บ้านกับเราตลอดก็ไม่ได้ แล้วก็บ้านเรามันก็ไม่มีอะไรด้วยไง
ได้
ถ้าบ้านติดชายหาดนะ อยู่ที่บ้านสองเดือนก็ได้ เพราะว่าพี่ทอมแกชอบทะเล ปกติเราจะกลับไทยช่วงปลายปีทุกปี แต่ว่าปีนี้เลือกที่จะกลับไทยกลางปี เพราะว่ารอมาปีครึ่งแล้วไงคิดถึงบ้าน มันไม่ไหวแล้วอะรอไม่ได้จริงๆ ตัดสินใจกลับไทยช่วงกลางปี เพราะคิดว่ามันไม่น่าจะร้อนมาก แต่พอไปถึงจริงๆ เฮ้ยมันร้อนอะวันแรกที่นอนที่บ้านนะ สงสารลูกกับพี่ทอมมาก ขนาดตัวเรายังร้อนเลย แล้วเขาจะร้อนแค่เลยบอกแกไปว่าคืนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปนอนโรงแรมกันนะ
ไหน
ก็บอกว่าไม่เป็นไร
แก
ฉันจะอดทน ฉันอยากให้เธอมีความสุขกับครอบครัวอยู่ที่ไหนก็ได้
ฉัน
ขอให้มีเธอกับลูกก็พอ โอ้ยมันเป็นคำตอบที่โดนใจมากๆ คือถ้าแกอยากไปเที่ยวหาเพื่อนเราก็ไม่ว่านะ อยากให้แกเปิดหูเปิดตาบ้าง เพราะว่าที่บ้านมันไม่มีอะไรจริงๆทุกครั้งที่กลับมาจากเที่ยวนะ
และทุก
ตากับยายจะดีใจมาก เพราะว่าหลานกลับมาแล้ว เวลาหลานไม่อยู่เนี่ยบ้านเงียบมากจริงๆเดินทางมาถึงวันสุดท้ายที่จะได้อยู่บ้าน
เดิน
มันเศร้าจนบอกไม่ถูก เราอยู่ไกลกันเกินไปจริงๆเนาะ เยอรมันกับไทยเนี่ยน่าจะอยู่ห่างกันแค่ สองสาม ชั่วโมงคงจะดี ปีหนึ่งก็คงจะกลับไทยได้หลายครั้งเลยแหละ และพ่อแม่ก็จะมาหาเราได้ง่ายขึ้น มันทำใจลำบากจริงๆนะอยู่กับพ่อกับแม่มาจนครึ่งค่อนชีวิต มันผูกพันมาก แล้วก็รักพ่อกับแม่มากจริงๆ และก็ไม่คิดว่าจะต้องจากกันไกลขนาดนี้ พ่อกับแม่เริ่มแก่ตัวลงทุกวัน สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือเรื่องการเจ็บป่วย แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหน ตอนนั่งทำวิดีโอเนี่ยน้ำตามันก็ยังไหล ไม่อยากเห็นภาพนี้เลยวันที่พ่อแม่นั่งโบกมือลา มันเป็นภาพที่เศร้าจริงๆนะ หลายครั้งแล้วแหละที่กลับเยอรมันตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะทำใจได้ แต่พอเวลามาถึงมันอดไม่ได้จริงๆ
พี่
ทอมถามว่าเธอเศร้าไหม ไม่ต้องถามฉันหรอก ตอนเนี้ยฉันร้องไห้ไปแล้วก็ปลอบใจไปว่าไม่เป็นไรนะ
แก
เดี๋ยวเราก็กลับมาใหม่ เออ ฉันรู้ ยังไงเราก็ต้องกลับมา แต่ว่าอีกเมื่อไหร่ล่ะ มันไม่ใช่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ลูกชายก็คงงงว่าแม่เป็นอะไรนะ ทำไมแม่ถึงร้องไห้ อยากจะร้องไห้ซะดังๆ แต่ก็สงสารลูก
Gut, Schatz. Gehen. Nicht traurig sein. Kommen wieder, ne?